นะครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับ แฟนเพจแม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังลูกศิษย์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มี ชุดนะครับ อยากจะนำเสนอนะครับ ก็ชุดนี้เป็น ชุดของลูกศิษย์นะครับ ที่มาเรียน ไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ ของพี่ดานะครับ จากพัทยานะครับ ก็ เหมือนเดิมเลยครับ ก็มี สั่งชุดเตากับเราไปด้วยนะครับ อันนี้คือพี่เขามาเรียนจริงหน้าร้านนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เอารถยนต์มาเนาะก็นั่งรถ โดยสารกลับ ก็ไม่สามารถเอาเตากลับได้นะครับ ก็ให้เราส่งตามไปให้ทีหลังนะครับ เราก็มีของแถมให้ด้วยนะครับ เนี่ยมีผ้ากันเปื้อนให้นะครับ ของแบรนด์แม่อินนะครับ แล้วก็จะแถมเป็นป้ายไส้ให้นะครับ แบบนี้นะครับ ไส้เริ่มต้นสำหรับคนที่เปิดร้านใหม่ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ เป็นของแถมให้นะครับ แล้วก็พี่เขาสั่งทำป้ายด้วยนะครับ เราก็ ออกแบบมาให้แบบนี้นะครับ เป็นแบบของ ทางร้านนะครับ ชื่อของพี่ดาใช้เป็นชื่อร้านแม่บุญรับนะครับ ขนมครกชาววังนะครับ จากของผมเป็นแม่อินเนาะแต่ของลูกศิษย์เป็นแม่บุญรับนะครับ ก็เป็นลูกศิษย์เรานะครับ ถ้าเห็นโลโก้ด้านล่างนะครับ ก็เป็นลูกศิษย์ของเรานะครับ ก็การันตีได้ถึงรสชาติความอร่อยนะครับ ชุดเตาก็ประกอบไปด้วยนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปหลาย ๆ อย่าง ก็จะมีทั้งเบ้านะครับ เผาให้พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ เผาเรียบร้อยนะครับ ฝานะครับ ฝา2อันนะครับ มีจุกให้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ประกอบนะครับ แล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนให้เรียบร้อยนะครับ มีสายแก๊ส มีวาล์วแก๊สให้พร้อมเลยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ก็ จะจัดส่งให้วันนี้นะครับกำลังแพ็คเลยนะครับ ก็ขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตขออภัยด้วยนะครับ background ด้านหลังอาจจะดูรกไปหน่อยนะครับ เป็นถ่ายที่บ้านนะครับ ไม่ได้ถ่ายที่ร้านนะครับ นี่ครับ การลักษณะการจัดวางก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าพี่ดาดูอยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็วางโต๊ะแบบนี้นะครับ ผมก็ทำความสูงให้มันประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ดูเด่นขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับ เห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นร้านขนมครกนะครับ แล้วก็ตัวเตาเองนะครับ ก็จะเป็น โลโก้ของแม่อินนะครับ ก็ เป็นเตาที่ ได้รับความนิยมอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็มีออเดอร์สั่งมาตลอดนะครับ ใช้ดีนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ยังไง ฝากรีวิวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปของลูกศิษย์นะครับ ใครที่สั่งเตาแล้วอยากได้ของแถมนะครับ ก็ อาจจะมีสลับกันบ้างนะครับ เป็นกาน้ำบ้าง เป็นป้ายไส้ เป็นป้ายกันเปื้อนบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็ของมันก็หมดนะครับทำไม่ทันนะครับ ขอบคุณพี่ดาด้วยนะครับ จาก พัทยานะครับ เดี๋ยวรอรับนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไปเปิดตรงไหนนะครับ แม่บุญรับขนมครกชาววังนะครับ ใครที่อยู่โซนพัทยานะครับ ถ้าเห็นชื่อนี้ก็ การันตีได้เลยว่าเป็นของ ลูกศิษย์แม่อินขนมครกชาววังนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับ ใครสนใจเรียนสูตรขนมครกหรือว่าต้องการอุปกรณ์นะครับ ครบสูตรเลยครบวงจรก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ต้องการอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคุยกันได้นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ